คลิปนี้เลยนะ
อ่า อ่ะพูดพูดดังๆได้เลยว่าน่ารักพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม นี่ เลยอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งให้น้องอ๋อได้แล้ว สายไมค์พี่ไม่เกี่ยวหนูใช่ไหมะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอ่า อ่าโอเคเหยียบมาอ่าเก่งมาก อ่าให้ให้ให้ทักทายกับทุกคนในที่นี้นิดนึง
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่มีแบบอาริกาโตะหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
เอ่อโอไฮโอโกไซมัส
อ่า ได้มาได้กับเขาบ้างมา น้องฝน
ได้แค่นั้นละ
ได้แค่นี้ใช่ไหมโอเค อ่ะพี่ให้กรี๊ดดังๆได้ทีหนึ่งก่อนนะ อ่ะทีนี้ไม่กรี๊ดเหรอ นับนะอ่ะหนึ่งสองสาม เขามีกรี๊ดกันแบบไปแล้วเรียบร้อยรอบหนึ่งไม่ไม่รู้ว่าแบบจิ้นไปถึงไหน อ่ะอันนี้น้องๆนี่มามีตั้งแต่ลำปางนะคะลำปางลำปางคนไหนนะลูก
ฮัลโหล
คนนี้ แล้วก็จีนมีมาจากจีน จีนจีนานี่ เรียกได้ว่ามาไกลเพื่อน้องฝนน้องเบลเลยอ่ะทีนี้สองคนนี้มาถึงแล้วเราเข้าเรื่องเลยดีกว่า อยากจะถามว่าแบบตอนแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ พี่ทีมงานเขาแบบโทรมาติดต่อว่าเอ้ยน้องฝนน้องเบลเรามาลุยถ่าย photobook ที่ญี่ปุ่นกันไหม
ค่ะ ก็ได้ยินว่าญี่ปุ่นก็ตกลงเลย <laughs> คือส่วนตัวนอกจากชอบกินอาหารญี่ปุ่นกันแล้วก็แบบว่าบอกเบล เราได้ยินโปรเจกต์ไหมแล้วก็ตั้งแต่เบลยังไม่รู้เลยเนอะพี่เป็นคนโทรไปบอกเบลก่อน แล้วก็บิวเบลว่าเราจะต้องไปงานนี้ให้ได้
เราจะต้องเคลียร์คิวไปให้ได้
นี่แล้วพอรู้ปุ๊บเนี่ยพอแบบน้องฝนบิวน้องเบลแล้วตอนแรกรู้เลยมาว่าคอนเซปต์ที่ถ่ายจะเป็นอะไรประมาณไหน
ค่ะ ก็คือว่าเคยติดตามหนังสือของพี่ป้องอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพอของเราจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอ๊ะ
ใช่
หรือแบบจะพาเป็นคู่จิ้นไปเดทอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
นี
แต่จริงๆก็
่
แต่ก็เป็นแบบสะกดรอยหนัง แต่ภาพออกมาก็เหมือนไปเดทอยู่ดี
ใช่ ก็เหมือนคอนเซ็ปต์ที่ป้องเขาบอกแหละอยากให้เป็นแบบฝนเบล real life เหมือนชีวิตจริงๆที่อยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเหมือนแฟนๆก็จะมีโอกาสได้เห็นแค่ในซีรีส์เราอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นคนยังไง พี่เขาก็เลยอยากจะพาไปให้
เอ๊ะเป็นคนยังไงพี่ฝนเป็นคนยังไงอะ
แฟนๆได้ดู เป็นคนตลก
อ๋อโอเค
แล้วแล้วน้องเบลเป็นคนยังไงอะน้องฝน
เหมือนในรูปที่ วิ่งจับลูกโป่งของพี่ใน flipbook มีใครได้ดู flipbook ยังคะ เห็นรูปเบลจับกบไหม
แต่แต่พี่ได้ยินพี่ทีมงานกระซิบมาว่าน้องเบลแบบ enjoy eating คือชอบลองอะไรแปลกๆเยอะมาก
ลองอย่างเช่นอะไรอะคะ
มี
ส้ม
เออไอติมส้มป่ะ
ส้มอ๋อ คือเหมือนช่วงนั้นเป็นหน้าร้อนของญี่ปุ่น เสร็จแล้วเขาก็จะแบบเน้นพวกอุ้ยใครใครถ่ายรูปโอ้โหใครลงขนาดนั้นอะ เฮ้ยเพราะมากเลยอ่ะ
คือคือมันเป็น
เหมือนแบบ headshot อยู่ว่า sniper อย่างเงี้ย
เหมือนเป็นเสียงกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ย โอเคโอเค
ใจเย็นนะคะค่อยๆถ่ายค่ะก็เป็นส้มส้มเออแช่แข็งแบบ frozen เลยเสร็จแล้วเอ่อช่วงนั้นที่เราไปอ่ะมันฝนตกพอดีแล้วมันหนาวแล้วเบลก็ไม่รู้ไงคะนึกว่าเป็นไอติมส้มแบบเป็นแท่งอะไรเงี้ยเปิดออกมาคือเป็นลูกส้มจริงๆอ่ะแบบลูกส้มจริงๆอ่ะแล้วก็แบบแช่แข็งแบบแข็ง
กินต่อกันไม่เข้า
แล้วก็ เออแล้วก็กัดเข้าไปอือหือแบบฟันแบบมันชามากเลยค่ะคือแบบก๊อกอะเป็นเสียงก๊อกอะไรเนี่ยแต่ว่าก็อร่อยดีค่ะกินได้หมดอะค่ะ
นี่
เขาให้กิน
แล้วมีมีมีอยู่ใน photobook ไหม
ได้ปะคะ
น่าจะมีรีวิวไอติม
มีไหมอ่ะลองลองเช็คดูนะคะว่ามีอยู่ในนั้นหรือเปล่า
มีไอ
ค่ะ
ทีนี้อ่ะพอรู้ความรู้สึกแรกแล้วน้องฝนเนี่ยเป็นคนบิ้วเบลเลยว่ายังไงเราก็ต้องไปนะนู่นนี่นี่ปุ๊บ
ค่ะบิวหนักมาก
พอ บิ้วหนักบิ้วหนักมาก
อยากไปอยากไป
พอรู้ว่าจะไปปุ๊บโอเคตกลงเรียบร้อยเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
นึกออกไหมว่าเราเตรียมอะไรอย่างแรก
เราเตรียมเสื้อผ้าก่อนเลย
อ่า
เป๊ะมากค่ะ
ค่ะ เพราะเหมือนอย่างอย่างพี่ฝนจะเขาเขาก็จะมีโจทย์ในการแต่งตัวด้วยว่าจะเป็นแนวนี้แบบแนวญี่ปุ่นนิดนึงแต่พี่ฝนจะแต่งตัวอีกแนวใช่
ค่ะ street ดูแฟชั่นกว่านิดนึง
ก็ต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ป้องเขาก็
ความพีคคือเราแต่งตัวคนละแบบกัน
ไม่เหมือนกันเลยคือเบลก็จะเบลก็จะแต่งแบบแต่งแบบแต่งแนวเบลอะ
หัวหัว หัวเราะนี่คืออะไร
แต่งแนวเบล
อย่าแกล้งน้องสิ
อย่างเงี้ยเออแต่งแนวที่แบบก็คล้ายๆที่ป้องแบบเป็นคอนเซ็ปต์ไว้เราก็จะหาชุดง่ายหน่อยแต่ว่าพอพี่ฝนเราก็แบบเริ่มหาร้านแล้วเฮ้ยมีร้านไหนแบบสามารถให้เราฟรีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
อ่ะอะไรนะอะไรนะอะไรฟรีๆนะ
เออ เอ้ย
สปอนเซอร์
เสื้อผ้า
อ่
ซะหน่อย
เออ ขอสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่
า แล้วสำเร็จไหมคะ
คือพอ พอเราจะเตรียมชุดใช่ไหมคะ ประมาณ หกเจ็ด วันนะที่เราไปกันก็
ค่ะ
แต่ว่าเตรียมมากันขั้นต่ำสิบห้าชุดค่ะ เพราะว่า
ใช่เอาไปเผื่อ
จะหาให้เหมือนกันเนี่ย
ยาก
ยากนิดนึง
ยากมาก
ก็วันนั้นขนชุดไปนาดาวค่ะ เป็นแบบกระเป๋าลากคนละใบ ลากขึ้นไปที่ห้องเวิร์กช็อปที่นาดาว แล้วก็ลองทุกชุดค่ะ
ใช่
ผลคือ
ค่อยเอามา match กัน
ไปซื้อเพิ่มอยู่ดี ไม่
<laughs> ที่ซื้อเพิ่มนี่เพราะอะไรเพราะว่าที่นั่นมันเกิดหนาวหรือเปล่าเพราะว่าชุดเราเตรียมนี่หน้าร้อนทั้งนั้น
ก็ก็ส่วนหนึ่งนะคะใช่
ก็ก็มีด้วยค่ะ คือเราได้ยินว่า สามสิบ องศาก็มาเลยไซส์เดียวค่ะ สั้นบ้าง ไปถึงเหลือกี่องศานะเบล
อือหือประมาณยี่สิบอะ
สิบปลายๆ
บางบางวันสิบแปดใช่
ใช่ค่ะ
แล้วฝนตกด้วย
แล้วฝนตกอ่
ค่ะ
ก็เลย
า
หนาวมาก
หนาว
อดดูสายเดี่ยวขาสั้นกัน
ก็
อ่า
เลยนะ
กลายเป็นแบบ
<laughs> ดันดันหนาว
มีแต่ผ้าพันคอ ต้องไปซื้อถุงเท้ารองเท้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
จะหนาว
เย็นแบบผิดคาดไปเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างการทำงานได้ข่าวว่าแบบเหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> มีอะไรจะแบบฟ้องๆไหม
คือ เบลเบลว่าเหนื่อย
รู้สึกว่าเดินไกลมาก
ใช่ใช่เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยทำงานที่เหมือนแบบเราเดินเยอะขนาดเนี้ยเราเราเราเดินทางด้วยเท้าหมดเลยไม่ไม่มีนั่งถ้าจะมีนั่งก็เป็นแค่นั่งรถไฟนั่งรถบัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งแบบว่าถ้าเกิดใครอ่านหนังสือแล้วไปตามที่หนังสือบอกคือเหมือนเราเดะเลยเราไม่โกง
ใช่เราเราไม่โกหกนะ
<laughs> ใช่แบบเดินตลอดแล้วก็หลงก็มี
ใช
เดิน่ไม่ไหวพักซื้อขนมก่อนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั้นบ่อยด้วย <laughs> ทีด้วย
บ่อยด้วย คือฝนเบลเนี่ยตามรอยมังงะกับอนิเมะไม่แน่น้องๆอาจจะตามรอยฝนเบลอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าที่ส่วนมากที่เราไปมันจะเป็นที่ที่ไม่ใช่แบบทัวร์ลงเป็นที่ที่คนญี่ปุ่นเขาไปกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอาจจะแบบไม่ใช่ที่ที่ฮิตมากแต่ว่าสวยมากๆตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่ฮิตมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันดีมาก
ค่ะ
มีที่ไหนที่แบบแต่ละคนอยากแนะนำเป็นพิเศษเป็นที่ที่เราประทับใจมะ
แล้วแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบสวยขนาดเนี้ยแต่ว่าเดินไกลมากค่ะ <laughs> แล้วแบบต้องขึ้นขึ้นชันอะไรเงี้ยก็เมื่อยนิดหน่อย
เหมือนแบบพอลงสถานีอะค่ะต้องเดินเท้าต่อไปประมาณยี่สิบนาทีเขาเป็นแบบจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาเขาสร้างขึ้นมาเลยแล้วก็แบบคือเราไปตั้งแต่มันยังไม่มืดเนาะ
ใช
ก็นั่งรอกันจนแบบ
่ รอพระอาทิตย์ตก
ฟ้ามืดใช่แล้วก็สวยมาก
อ่าช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Magic Hour
ใช
อ่
่
แล้วก็ไปทันพอดีคือเหมือนแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจเพราะว่าเราไปมันมืดมากไม่ค่อยมีแสงอะค่ะแต่พอไปที่นั่นแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมีแสงออกมาพอดี
า เหมือนมีลำแสงส่องมาสปอตไลท์เลยนี
ช่วงตก ก็ได้รูปสวยๆกันไป
่
ใช
แล้วก็
่
อากาศก็ดีเลยกลายเป็นว่าแบบเหมือนเราไปหน้าหนาวมันเย็น
มีใครเคยไปเที่ยวที่นี่ไหมคะน้องๆอ่ายังไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะนี่
ตอนนี้มัน
ยังไม่ค่อยเห็นทัวร์
อาจจะไม่
แนะนำ
ลงเลยมีมีแต่แบบคนญี่ปุ่นไป
คุ้นเท่าไหร่
อืม
แต่เหมือนเขาติดสถานที่แบบชมวิว top ของโลกด้วย
อ่าเห็นไหมว่าของเรานอกจากความน่ารักฝนเบลในหนังสือแล้วเราก็ยังมีแบบที่เที่ยวเด็ดๆมาแนะนำกันด้วยแต่นอกจากความสวยงามแล้วพี่ได้ยินมาว่ามีช็อตแบบกลัวผีเหมือนกันมีมาที่บ้านที่มืดๆตอนกลางคืน
เออ วันสุดท้ายแล้วก็คือมันจะมีบ้านหลังหนึ่งอะค่ะก็มีป้ายภาษาญี่ปุ่นแปะอยู่เราก็อ่านไม่ออกว่าเขียนว่าอะไรพยายามจะแปลอยู่
อ๋อ อ๋อ คือคือมันมันดูลางๆนิดนึงอ่ะแล้วมันมืดแล้วประมาณ
สี่
สี่ทุ่มแล้วพี่มิกกี้
<laughs>
ตากล้องของเรานะคะ <laughs> ให้ให้เราไปนั่งถ่ายแล้วคือข้างในมันดูแบบน่าจะเป็นร้างแล้วแหละ
จริงๆได้คำเฉลยมาว่ามันไม่ล้างแต่ตอนที่เราเห็นนะคะเข้าใจว่ามันล้างเพราะว่า
ใช่
ไม่มีคนแล้วก็มืดตึ๊ดตื้อเลยอ่ะอืมก็น่ากลัวมากก็แบบ
แล้วก็ตอนแรกก็เกี่ยงกันแบบ
สุสานหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ยอมไปนั่ง
ตอนแรกก็เกี่ยงกันว่าพี่ป้องไม่เอาไม่เอาขอร้องแบบไม่เอาแล้วพี่ขอขอกลับกลัวมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใคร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 เป็นคนลองลองเชิงไปก่อนพี่ปะ
พี่พี่ใจดีสู้เสือแบบหลับตาไปคำทางแล้วลงไปนั่งเลย
แล้วก็แบบ พี่มิกกี้เมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่เสร็จถ่ายเสร็จสักทีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็
แล้วใครนำนำขบวนวิ่งก่อน <laughs> ฝนหรือเบล
ไม่มั่นใจแต่ว่าไปคำอยู่ค่ะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
นี่เพราะฉะนั้นแบบมีแต่เรื่องสนุกสนานนะคะ แล้วมาถึงชุดยูกะตะบ้าง อันนี้คือชุดที่ใส่ถ่ายด้วยเลย
ใช่ค่ะ เป็นชุดเดียวกับในหนังสือเลย
อืม
ก็มีพี่ที่เป็นเหมือนแบบพี่ที่พี่ป้องรู้จักชื่อพี่ชีฟเขาเป็นเหมือนเป็นนักเรียนไปเรียนที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาก็เป็นคน
พี่ชี
อะไร
นี่
พี่ป้องอยู่ยากนะ
รู้รู้เหรอว่าคืออะไร
เหมือนจะมีหลายคนเห็นรูปแล้วก็ชมอยู่ว่านี่ไกด์หรือนางฟ้าเห็นทวิตไทย
อ่า นี่นี่นี่
คือพี่เขาน่ารักเหมือนแบบไปเรียนต่อโทที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พาเราไปแนะนำชุดพาไปเลือกแล้วก็เอ่อสอนแต่งตัวมาด้วย
ใช่
แล้ววันนี้แต่งกันเองป่ะคะ หรือหรือสลับกันแต่งให้กัน
อันนี้มี อันนี้มีพี่ทีม
อ่า
มีมีพี่ทีมช่วยกันแต่งให้ด้วย
พี่รู้ว่าพวกนี้ชอบอะไร พี่รู้แล้ว นี่แล้วอันนี้ก็คือได้มาเป็นแบบของฝนของเบลเลย
ค่ะ ก็ไปเลือกกันอยู่นานเหมือนกันหลายสีมากก็แบบ
ใช่
อันนี้ก็สวยนั่นก็สวย
ใช่ แบบ
อืม
แต่อันนี้เบลขโมยโบพี่ไป
ไม่ เอาใช่เหรอ
มีมีโอ๊กันด้วย นี่ด้านหลังน่ารักไหมคะ เอาล่ะ ตอนนี้เกือบจะได้เวลาแจกลายเซ็นแล้วถามอีกนิดนึงว่า นอกจากสถานที่ที่ชอบแล้วมีภาพเซตไหนหรือช็อตไหนที่เราแบบชอบเป็นพิเศษไหมเหมือนกับถ้าให้เราเลือกเนี่ยเราจะแบบเลือกรูปนี้อะไรอย่างนี้
จริงๆก็ชอบเซ็ตกิโมโนเหมือนกันนะคะยูกาตะเพราะว่า
อืม
ไม่ค่อยได้ใส่ไม่มีโอกาส
ปกติใช่แล้วไม่เราไม่คิดว่าเราจะแต่งคือตัวเบลเองนะไม่คิดว่าตัวเองจะแต่งอะไรหวานขนาดเนี้ยเพราะไม่ใช่คนแต่งตัวอะไรแบบนี้ก็รู้สึก
อืม เป็นคนแต่งตัวเบลเบลอย่างเมื่อกี้ที่บอก
เออ เบลเบลแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็น่าจะเห็นแค่ใน photobook อะค่ะรูปรูปใส่อันนี้ยังไงก็อยากให้ทุกคนเก็บซื้อไว้แล้วก็เก็บแจกญาติด้วยนะคะ
นี่ ถึงเซต A เซต B หมดแล้วแต่ว่าหนังสือยังอยู่นะคะ ยังแบบซื้อเก็บไว้ได้เรื่อยๆ เผื่อกลัวว่าเปิดบ่อยๆ เดี๋ยวกระดาษมันจะยับก็มีอีกเล่มสำรอง
ค่ะ
นี่ อันนี้พี่พี่ถามมาเยอะละ ไม่เอาดีกว่า จะให้น้องๆถามเดี๋ยวทีมงานดุ <laughs> อ่ะงั้นให้น้องฝนน้องเบลอะไรอย่างนี้ฝากฝาก photobook เล่มนี้เล่มแรกในชีวิตของเราเนี่ยกับน้องๆดีกว่า
ค่ะ อย่างแรกได้ยินว่าหลายคนไม่กล้าแกะซีดี ดีวีดี จริงๆแล้วคือถ้าเปิดภาพดูอ่ะ มันคุ้มกว่าที่แบบจะไม่อยากเสียดายแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แกะมากกว่า แล้วก็ถ้าเกิดกลัวภาพมันไม่ดีก็ล้างจากใน ดี วี ดี มาเก็บไว้ดูเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าคุ้มอยากให้แกะมาดูกัน ดูให้ครบนะคะ มีหลายพันรูปเลย
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเบลมีอะไรเสริมไหมคะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเป็น photobook เล่มแรกของเบลแล้วก็ของพี่ฝนด้วยอยากให้ทุกคนน่ะเก็บความทรงจำที่ที่เราที่เรามีดีๆต่อญี่ปุ่นและสถานที่เราไปไว้นะคะอยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆให้พวกพี่ๆทุกคนเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝนเบล Real Life ซื้อไปแจกญาติๆพี่น้องคุณป้าน้าอาเยอะๆนะคะ
นี่นอกจากมีพี่ๆแล้วที่น้องเบลบอกมีน้องด้วยนะลูก อันนี้มสองเอง
ไหนอ่ะ
นี่มาจากระยองด้วย เด็กน้อยมาก มีใครเด็กกว่านี้อีกไหมไม่ไม่มีแล้วเนาะ
เราเราเรา
อันอันนั้นชั้นอะไรคะลูกมหนึ่งโอ้โห มาจากที่ไหนกรุงเทพเปล่า โอ้โหโคราชมีอะไรจะขอบคุณแบบน้องๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่แบบมาเชียร์เราวันนี้ไหมคะ
ค่ะก็ได้ยินว่าตื่นกันเช้ามากบางคนแบบตื่นเช้ากว่าเราอีกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวแจกยากันยุงให้
คนคนนี้มาคนแรกใช่ไหมตีสาม
ใครเอ่ยโอ้ขอบคุณค่ะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเราวันนี้ค่ะก็พยายามจะ
นี่
take care เต็มที่ให้คุ้มกับตีหนึ่งตีสองตีสามหรือว่าที่เตรียมตัวกันมาไม่ได้นอนค่ะก็เราจะหวังว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็ชอบหนังสือของพวกเราก็มีคลิปด้วยให้เปิดดูกันเหมือนจะได้แบบไปเที่ยวพร้อมๆกันค่ะ
อ่า นี่เก็บกระเป๋าไว้พร้อมกัน เป็นเอ็ม
ค่ะ
วี ของสะกดรอยหนังด้วย
ใช่แล้ว
นะคะ แล้วก็ทีมงานค่ะ เดี๋ยวจะแจกลายเซ็นก่อนหรือว่าจับฉลากรางวัลก่อน แจกลายเซ็นก่อนอ่า
ได้
งั้นเก็บเก็บฉลากดีๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจับอีกทีนึง ตอน
วันนี้เรามีของรางวัลประมาณสามสี่ชิ้นมาฝากกันค่ะ
สี่อย่าง มีร่ม
เดี๋ยวมารอลุ้นว่ากติกาเป็นยังไง
อ่า โอเค แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องฝนน้องเบลยืนยืนข้างหน้าให้น้องๆถ่ายรูปอีกทีหนึ่งดีกว่า